สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายแบบฝึก PERT นะคะ จะมีตัวอย่างโครงการกิจกรรม แนะนำผลิตสินค้าตัวใหม่ออกสู่ท้องตลาดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนเส้นทางกิจกรรมนะคะ เราจะมาดูจากตารางนะคะ จุดนี้จะให้เป็นจุดเริ่มต้น และจุดนี้จะเป็นจุดสิ้นสุดนะคะ เราจะมาดูกิจกรรม A นะคะ จะเห็นว่ากิจกรรม A เนี่ย กิจกรรมที่ต้องทำก่อนเนี่ยไม่มีนะคะ เราก็ลากไป A วงเล็บหกนะคะ หก ก็คือจำนวนในการทำกิจกรรมนะคะ คือ หก สัปดาห์นะคะ ถัดมาจะเป็นกิจกรรม B จะเห็นว่ากิจกรรมที่ต้องทำก่อนก็คือ A เราก็ลากกิจกรรม B ต่อจากกิจกรรม A โดยกิจกรรม B ใช้เวลา สี่ สัปดาห์ ต่อไปจะเป็นกิจกรรม C นะคะ ที่ต้องทำก่อนก็คือ B กิจกรรม C ก็จะลากต่อจากกิจกรรม B ซึ่งกิจกรรม C ใช้ ใช้เวลาใน เจ็ด สัปดาห์นั่นเองนะคะ ต่อไปกิจกรรม D กิจกรรม D เนี่ยต้องทำก่อน ที่ต้องทำก่อนหมายถึงหมายความว่ากิจกรรม A เนี่ยต้องทำต่อจาก ไม่ใช่กิจกรรม D ต้องทำต่อจากกิจกรรม A เราก็จะกลับมาที่กิจกรรม A แล้วก็ลากกิจกรรม D ต่อจากกิจกรรม A เดี๋ยวนะคะ อันนี้ B ใช้เวลา สี่ สัปดาห์ กิจกรรม D ลากต่อจากกิจกรรม A D ใช้เวลา สอง สัปดาห์ค่ะ ต่อไปกิจกรรม E มีกิจกรรมที่ต้องทำก่อนก็คือ D เราก็จะลาก E เนี่ยต่อจาก D ใช้เวลา E เนี่ยจะใช้เวลา สี่ สัปดาห์ กิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรม F มีกิจกรรมที่ต้องทำก่อนก็คือ E เราก็จะลากกิจกรรม E เนี่ยไม่ใช่เราจะลากกิจกรรม F เนี่ยต่อจากกิจกรรม E นะคะ กิจกรรม F ใช้เวลา สิบ สัปดาห์ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูกิจกรรม G ค่ะ จะเห็นว่ากิจกรรมที่ต้องทำก่อนเนี่ยไม่มี นั่นหมายความว่ากิจกรรม G เริ่มจากจุดเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้จะเป็น G ค่ะ G จะใช้เวลา สอง สัปดาห์ G สอง สัปดาห์ ตัวใหญ่ไป สัปดาห์ค่ะ และกิจกรรม G ก็จะมีกิจกรรมที่ต้องทำต่อจากกิจกรรม G นะคะ ก็ได้แก่กิจกรรม H เราก็จะลากกิจกรรม H ต่อจากกิจกรรม G นะคะจะเป็นกิจกรรม H กิจกรรม H ใช้เวลา สิบ สัปดาห์ค่ะ สัปดาห์ และต่อไปจะเป็นกิจกรรม I จะเห็นว่ากิจกรรม I จะมีกิจกรรมที่ต้องทำก่อนคือกิจกรรม H กับ J ซึ่งจะเราจะเห็นว่ากิจกรรม H เนี่ยเกิดขึ้นแล้ว แต่กิจกรรม J เนี่ยเรายังไม่เห็น เราก็จะมาดูกิจกรรมถัดไปก่อนก็คือกิจกรรม J พอดี ซึ่งเราจะเห็นว่ากิจกรรม J เนี่ยไม่มีกิจกรรมที่ต้องทำก่อนใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่ากิจกรรม J ก็จะเริ่มลากจากจุดเริ่มต้นมาค่ะ ใช้เวลากิจกรรม J ใช้เวลาที่ สิบสาม สัปดาห์ สิบสาม สัปดาห์ สังเกตว่ากิจกรรม J และกิจกรรม H เนี่ยมาบรรจบกันที่จุดเดียวกัน มันก็จะสอดคล้องกับกิจกรรม I ที่มีกิจกรรมที่ต้องทำก่อน ได้แก่กิจกรรม H กับกิจกรรม J นั่นหมายความว่าเราก็จะเริ่มกิจกรรม I หมายความว่า เราก็จะลากกิจกรรม I ไป กิจกรรม I ก็จะใช้เวลาแค่ หก สัปดาห์ ถัดไป กิจกรรม I เราก็ไปแล้ว ก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็มาดูกิจกรรม K กิจกรรม K เนี่ยมีกิจกรรม มีกิจกรรมที่ต้องทำก่อนก็คือ A นั่นหมายความว่ากิจกรรม K ก็ต้องลากจากกิจกรรม A มานี้นะคะกิจกรรม K ใช้เวลา เก้า สัปดาห์ เก้า สัปดาห์ ต่อไป กิจกรรม C กับกิจกรรม K เนี่ยมาบรรจบกัน ที่มาบรรจบกันที่จุดจุดนี้พอดีนะคะ จุดจุดนี้พอดี ก็สอดคล้องว่ากิจกรรม L ก็เกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นกิจกรรม L ก็เกิดขึ้น อันนี้จะเป็นกิจกรรม L L ก็จะใช้เวลาแค่ สาม สัปดาห์ค่ะ ต่อไปกิจกรรมสุดท้ายก็คือกิจกรรม M กิจกรรมที่ต้องทำก่อนก็คือกิจกรรม I และ L ซึ่งเราจะเห็นว่ากิจกรรม I กับ L เนี่ยมันไปบรรจบบรรจบจุดนั้นพอดี มันก็จะเกิดกิจกรรม M ขึ้นมานะคะคือกิจกรรม M M ก็คือใช้เวลา ห้า สัปดาห์ ก็เสร็จสิ้นในการลากจุดจากตารางนะคะ ก็จะได้รูปภาพตามนี้นะคะค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการหาค่า อี เอส กับค่า อี เอฟ นะคะ อี เอส คือเริ่มต้นเร็วที่สุดนะคะ ส่วนค่า อี เอฟ คือสิ้นสุดเร็วที่สุดนะคะ เราจะเริ่มจากกิจกรรม A นะคะ กิจกรรม A ค่า อี เอส เริ่มต้นที่ศูนย์ใช่ค่ะ อี เอส ค่ะ ขออภัยส่วน อี เอฟ นะคะ จะเริ่มต้นที่หกค่ะ อี เอฟ ต่อไปเราจะมาดูกิจกรรม B นะคะ อี เอส จะเป็นหก อี เอส หก ส่วน อี เอฟ จะเป็น สิบค่ะ และกิจกรรม C อี เอส เท่ากับ สิบ อี เอส ส่วน อี เอฟ เท่ากับ สิบเจ็ด ส่วนกิจกรรม D นะคะ ค่า อี เอส เริ่มต้นที่หกค่ะ อี เอส หก อี เอฟ แปด ต่อไปจะเป็นกิจกรรม E ค่า E S แปด แล้วก็ค่า E F จะเป็น สิบสอง กิจกรรม E ต่อไปจะเป็นกิจกรรม F ค่า E S เป็น สิบสอง F ก็จะเป็น ยี่สิบสอง ต่อไปไปดูกิจกรรม G นะคะ ค่า E S จะเริ่มจาก ศูนย์ E S ศูนย์ E F E F ก็ต้องเป็น สอง กิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรม H ค่า E S สิบสอง เออไม่ใช่ สิบสองสิ ต้องเป็น สอง E S เป็น สอง นะคะ แล้วค่า E F ก็จะเป็น สิบสอง สองบวก สิบก็เป็น สิบสอง ต่อไปกิจกรรม I ค่ะ จะเริ่มจากกิจกรรม J กับ S ดังนั้นเราจะต้องไปดูกิจกรรม J ก่อน ว่ากิจกรรม J ค่า E S เริ่มต้นที่ ศูนย์ แล้ว E F ก็จะเป็น สิบสาม E F ก็จะเป็น สิบสาม ต่อไปกิจกรรม I E S ก็ สิบสาม ส่วน E F ก็จะเป็น สิบเก้า สิบเก้า นะคะ กิจกรรม K E S จะเท่ากับ หก E F ก็จะเป็น สิบห้า ต่อไปกิจกรรม L กิจกรรม L เช่นเดียวกับกิจกรรม I นะคะ จะต่อกับกิจกรรม C และ K ดังนั้นน่ะจะดูค่า E F ที่มากกว่า ก็จะเป็น E S สิบเจ็ด ต่อไปนะคะ เป็น E E S นะคะ E S จะเป็น สิบเจ็ด ส่วน E F จะเท่ากับ ยี่สิบ กิจกรรม M E S จะเท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็ อี เอฟ ก็จะเป็น ยี่สิบบวกห้าก็จะเป็น ยี่สิบห้า ดังนั้นจุดสิ้นสุดของกิจกรรมนี้ก็คือ ยี่สิบห้า สัปดาห์นะคะ ตามนี้เลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาค่า แอล เอส และ แอล เอฟ กันนะคะ เพื่อหาเส้นวิกฤตและกิจกรรมที่อยู่ยืดหยุ่นได้นะคะ ค่า แอล เอส คือค่าเริ่มต้นช้าที่สุดนะคะ ส่วน แอล เอฟ ก็คือเส้นช้าก็คือเส้นเสร็จสิ้นช้าที่สุดนะคะ เราจะใช้เส้นสีส้มนะคะ สีส้มในการในการโยงเส้นกลับการโยงเส้นกลับนะคะ เริ่มจากจุดสิ้นสุดย้อนกลับมาตรงนี้จะได้ค่า แอล เอฟ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ ส่วน แอล เอส ก็คือ ยี่สิบห้าลบห้าก็จะเหลือ ยี่สิบ ต่อไป L ก็จะได้ค่า ต่อไปเราก็จะย้อนกลับมา L คือตรงนี้นะคะ L ค่า แอล เอฟ L ค่า แอล เอฟ จะได้ ยี่สิบ ค่ะ ส่วนค่า แอล เอส จะได้ สิบเจ็ด ต่อมาเราจะมาดูกิจกรรม K ค่ะ K นะคะเราก็จะย้อนกลับไป กิจกรรม K กิจกรรม เค แอล เอฟ สิบห้า ค่ะ แล้วก็ แอล เอส จะเท่ากับ แปด นะคะ ต่อมาเราจะมาดูกิจกรรม I นะคะก่อน เนื่องจาก I จะย้อนมาจาก M เพราะว่า M เป็นกิจกรรมที่เกิดจาก L กับ I เราก็จะได้ โอ้ไม่ตรง แอล เอฟ นะคะของ I นะ จะได้ ยี่สิบ แอล เอฟ เนี่ยจะได้ ยี่สิบ ส่วน แอล เอส ก็ สิบสี่ ต่อไปมาดูกิจกรรม J ค่ะ กิจกรรม J L F สิบสี่ L S หนึ่ง ต่อไปไปดูกิจกรรม H ค่ะ ย้อนกลับ L F จะได้ สิบสี่ ส่วน L S จะได้ สี่ ต่อไปไปดูกิจกรรม G L F สี่ L F สี่ L S สอง L S สอง และไปดูกิจกรรม F ก็จะย้อนกลับมาจากจุดสิ้นสุดกิจกรรม F ก็จะย้อนกลับมา L F จะเป็น ยี่สิบ ส่วน L S จะเป็น สิบสอง ต่อไปกิจกรรม E กิจกรรม E นะคะ L F จะ สิบสองจะเป็น สิบสอง ส่วน L S จะเท่ากับ แปด กิจกรรม E ต่อไปกิจกรรม B ค่ะ กิจกรรม B L F จะเท่ากับ แปด L S จะเท่ากับ หก ต่อไปกิจกรรม C ค่ะ จะย้อนมาจากกิจกรรม L จากว่า C กับ K ทำให้เกิด L ทำให้เกิด L ก็จะได้ E F สิบเจ็ด ส่วน E เอ้ย ส่วน L S ขออภัยค่ะ ส่วน L S นะคะ L S จะเท่ากับ สิบ สิบเจ็ด L S L S สิบ ต่อไปกิจกรรม B L F เท่ากับ สิบ ส่วน ไอ้ L S เท่ากับ หก L S เท่ากับ หก L S สิบ L S หก ต่อไปจะเป็นกิจกรรม A ค่ะ A L F จะได้ หก ส่วน L S จะเท่ากับ ศูนย์ เราก็จะได้ค่า L F กับ L S ออกมาเพื่อจะดูว่าเส้นทางเส้นทางวิกฤตและกิจกรรมที่ยืดหยุ่นได้มีอะไรบ้างนะคะ ค่ะต่อไปจะเป็นตารางแสดงการวิเคราะห์เส้นทางวิกฤตและเวลาลอยตัวนะคะ เราจะดูเริ่มที่กิจกรรม A ก่อนเนาะ กิจกรรม E เอ้ย กิจกรรม A ค่า E S นะคะจะ จะได้ศูนย์ค่ะ แล้วก็ E F จะได้หก E S จะได้ L S จะได้ศูนย์ แล้วก็ L F จะได้หกค่ะ slack จะเป็นศูนย์ค่ะ ส่วนกิจกรรม B ค่า E S จะเป็น หก ค่ะ แล้วก็ E F จะเป็น สิบ L S จะเป็น หก L F จะเป็น สิบ slack ก็จะเป็น ศูนย์ค่ะ ต่อไปกิจกรรม C E S จะเป็น สิบ L F จะเป็น สิบเจ็ด และ L S จะเป็น สิบ L F ก็จะเป็น สิบเจ็ด slack ก็จะเป็น ศูนย์ กิจกรรม D E S เป็น หก L S เอ้ย E F เป็น แปด L S เป็น หก L F เป็น แปด slack เป็น ศูนย์ ส่วนกิจกรรม E E S จะเป็น E S จะเป็น แปด L F จะเป็น สิบสอง E S เป็น แปด L F เป็น สิบสอง slack ก็จะเป็น ศูนย์ กิจกรรม F ศูนย์ไม่ตรง กิจกรรม F E S จะเป็น สิบสอง E F จะเป็น ยี่สิบสอง L S จะเป็น สิบสอง E F จะเป็น ยี่สิบสอง slack ก็จะเป็น ศูนย์ ส่วนกิจกรรม G E S เป็น ศูนย์ E F เป็น สอง L S เป็น ศูนย์ E F เป็น สอง ไม่ใช่สิ E S จะเป็น ศูนย์ E F เป็น สอง E S เป็น สอง L F ก็จะเป็น สี่ slack ก็จะเป็น สอง ส่วน S E S เป็น สอง E F เป็น สิบสอง L S เป็น สี่ L F เป็น สิบสี่ slack ก็จะเป็น สอง ส่วน I E S เป็น สิบสาม แล้วก็ E F เป็น สิบเก้า แล้วก็ L S จะเป็น สิบสี่ E L F เป็น ยี่สิบ slack ก็จะเป็น หนึ่ง กิจกรรม J E S เป็น ศูนย์ E F เป็น สิบสาม L S เป็น หนึ่ง L F เป็น สิบสี่ slack จะเป็น หนึ่ง กิจกรรม K E S เป็น หก กิจกรรม K เป็น หก E F จะเป็น สิบห้า L S จะเป็น แปด แล้วก็ E F จะเป็น สิบเจ็ด slack จะเป็น สอง ส่วนกิจกรรม L E S เป็น สิบเจ็ด E S เป็น ยี่สิบ L S เป็น สิบเจ็ด แล้วก็ L F จะเป็น ยี่สิบ slack จะเป็น ศูนย์ ส่วนกิจกรรม M E S เป็น ยี่สิบ E F เป็น ยี่สิบห้า L S เป็น ยี่สิบ แล้วก็ L F เป็น ยี่สิบห้า slack ก็จะเป็น ศูนย์ ค่ะ จากตารางข้างต้นนะคะ จะได้จะได้วิธีวิถีวิกฤตประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ ก็คือ A B C D E F L นะคะ แล้วก็ M กิจกรรมยืดหยุ่นได้คือกิจกรรม G ค่ะ แล้วก็ยืดหยุ่นได้ สอง สัปดาห์ กิจกรรม S ยืดหยุ่นได้ สอง สัปดาห์ กิจกรรม I ยืดหยุ่นได้ หนึ่ง สัปดาห์ และกิจกรรม J ยืดหยุ่นได้ หนึ่ง สัปดาห์ และกิจกรรม K ยืดหยุ่นได้ สอง สัปดาห์ โดยมีเวลาแล้วเสร็จโครงการ ยี่สิบห้า สัปดาห์ จะเห็นได้ว่ากิจกรรม G กิจกรรม S กิจกรรม I กิจกรรม J และกิจกรรม K จะมีค่า slack เหลืออยู่ไม่เท่ากับ ศูนย์ค่ะ